ครับสวัสดีครับครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับงานนิทรรศการประกวดอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาและเครื่องรางของขลังครั้งที่สิบแปดผมมามีพระอยู่องค์หนึ่งทีเนี้ยผมอยากประกวดผมต้องทำยังไงบ้าง
ก็ อันดับแรกเราก็ต้องไปเช็ครุ่นก่อน
อ่าไปเช็ครุ่น
มันก็จะมีกระดานให้เราไปตรวจดูว่าพระองค์นี้รุ่นไหนสร้างปีอะไร
อ่า
ก่อนที่เราจะไปซื้อกล่องเพื่อจะลงชื่อพร้อมเบอร์โทรแล้วก็ส่งรายละเอียดที่กองประกวดอีก
ก็คือวันนี้ผมมีพระองค์หนึ่งถ้าจะมาประกวดที่อาณาจักรพระเครื่องเซียร์รังสิตผมต้องทำยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกัน
รายการประกวดพระ
อ่ารายชื่อใช่ไหมพี่
อ่ามันจะมีใช่รายชื่อมันจะมีรายการ
อ่าว่ามีพระที่ผมมีเนี่ย
โต๊ะที่เท่าไหร่
มีชื่อไหม
เออโต๊ะอะไรใช่เราก็จะมาสำรวจตรงนี้ของหนูเหรียญปู่เทียนวัดโบสถ์ใช่ไหมคราวนี้เราก็จะมามาเทียบมาเทียบรายการว่าอยู่โต๊ะที่เท่าไหร่อ่าประเภทเหรียญใช่ไหมเหรียญปู่เทียนแล้วก็ไล่มาปั๊บ
อ๋อโอเค อ่า อ่า อ่านี่ นี่นี่อ่า
นี่โต๊ะที่สิบห้า
โต๊ะที่สิบห้าต้องไงต่อ
เราก็จะไปซื้อกล่อง
ไปซื้อกล่องตรงนู้น
ที่กองอำนวยการ
อ่าโอเคไปพี่เดี๋ยวไปดูกัน
เออ หนูจะส่งพระเข้าประกวดหนึ่งองค์ใช่ไหมเราก็ต้องซื้อกล่องหนึ่งกล่องกล่องหนึ่งกล่องก็จะมีกล่อง
จ้ะ ใช่อ่าในหนึ่งองค์
พร้อมตั๋วหนึ่งใบเออ
อ่า
ราคาสามร้อยบาท
อ่านี่ก็คือชำระค่าประกวดเนาะ
นี่จะได้รับพระคุณแผนผงพายกุมารรุ่นเพชรน้ำเอกหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ปลุกเสกจังหวัดระยอง
อ่าโอเคก็คือตอนนี้จะเป็นเซตที่ผมจะต้องได้รับทั้งหมดในการ
หนึ่งองค์ ใช่
ส่งพระเข้าประกวดก็จะมีกล่องหนึ่งใบบัตรส่งเข้าประกวดหนึ่งใบ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่พระผมเนาะแล้วก็อันนี้เป็นของสมนาคุณที่คนที่ส่งเข้าประกวดก็จะได้รับหนึ่งองค์นะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปเขียนพระส่งเข้าประกวดกัน
ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปูเทียนวัดโบสถ์
อ่า
โต๊ะที่สิบห้าครับ
นี่โต๊ะที่สิบห้าอ่า
อันนี้ผมส่งเลยนะอ่านี่ครับ
โอเคครับวันนี้เอาอะไรมาส่งเก้าสิบหกปี
ส่งเลย แต่เราจะต้องบอกก่อนว่างานเราเนี่ยสามารถรับพระที่มีสิ่งห่อหุ้มได้
อืมก็อย่างของผมนี่ใช่ไหมที่เลี่ยมมา
ใช่ครับผมแต่ว่าคราวนี้เวลาเข้าไปตัดสินแล้วมันอยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการแล้วพิจารณาเพราะว่าพวกเหรียญเนี่ย
อ๋อ อ่า
มันจะต้องมีการตรวจเช็ค
ถ้ามันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะดูยากเราก็ต้องขออนุญาตแกะอันนี้เป็นเหรียญที่ถือว่าสวยเหรียญหนึ่งหลักการในการพิจารณาเนี่ยได้ดูเบื้องต้นเนี่ยผมดูผมดูแท้ก็เดี๋ยวเข้าไปก็จะตัดสินว่าเอาโอเคดูหมดรวมกันอีกทีหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจนะเราก็ต้องอนุโลมบ้างอันไหนที่มันดูว่าแท้เราก็ถึงอนุโลมเข้ามาถ้ามันสึกมาแล้วแบบเลี่ยมมาอย่างเงี้ยโอ้โหมันมันก็ไม่ไหวนะ
ผม ครับผม อ่าพิ
ถูกไหมฮะ
พิพิพิจารณายากมาก
อ๋อ
อันนี้ใบนี้สำคัญมาก
ทำไมพี่
ถ้าตกหล่นหรือสูญหายไป เราต้องรีบมาแจ้งคณะกรรมการก่อนเลย
อ๋อ
เพื่อระงับพระออกจากกองประกวดการสูญเสีย
คือถ้าผมเกิดทำใบนี้หาย
ใช่
ผมก็ต้องรีบกลับมาที่กองประกวดหรือโต๊ะที่ผมส่งประกวด
ใช่ครับผม ใช่
เพื่อแจ้งเขาว่าไอ้ผมทำบัตรนี้หายนะให้ระงับพระที่จะออกจากกองประกวด
ใช่ ใช่
แล้วก็มีการดำเนินการดูหลักฐานดูแล้วว่าเป็นเราเป็นเจ้าของพระจริงอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่รักษาความปลอดภัยของพระที่ส่งเข้าประกวดนะครับก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นให้รีบมาแจ้งกับกองประกวดทันทีครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
อ่าพี่อันนี้ขั้นตอนของผมที่ส่งพระเข้าประกวดก็คือเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ส่งพระไปแล้วก็คือรอ
ก็รอคณะกรรมการพิจารณาในในกองประกวด
อ่า ตอนนี้เราส่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนการประกาศรางวัลแล้วก็ขั้นตอนการประกวดพระเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม